กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงมีโอกาสเดินทางมาหาน้าหม่ำอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาน้าหม่ำก็บอกว่าโอ้ยขี่รถไปหาซื้อเนื้อซื้อปิ้งไก่มากิน รถคันนั้นก็ทะเบียน 992 ครับผมท่านผู้ชมถ้าท่านได้ตัดเลนคงจะมีโชคมีลาภกันกับน้าหม่ำอีกเป็นงวดที่2เนาะครับผมเนาะ ถ้าเบิ่งครับงวดที่3นี่น้าหม่ำ ว่ามีความฝันอยากแบ่งปันให้พี่ให้น้องเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปสอบถามไปฟังจากปากน้าหม่ำพร้อมกันว่าตัวเลขที่มีชุดใดตัวใดไปแบ่งปันให้พี่น้องเป็นแนวทาง เดี๋ยวไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม สวัสดีครับน้าหม่ำครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเตียเรื่องครับ
เสียดายเนาะ ก็ไม่บอกเสียดายเนาะก็ถือเขาเต็มๆดีเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะเพราะว่า
แม่นครับ ครับ
เก้าเก้าน้าหม่ำก็บอกอยู่แล้วว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์เลาะหาซื้อเนื้อซื้อปิ้งไก่กินจะบ่คืนเห็นบ่
แม่นครับ
อ๋อกับ ทะเบียนรถกะ992 992เข้าเต็มๆเนาะถ้าท่านได้ตัดเลนเนาะ
ครับ
แต่ว่าของปู่จอยเพิ่นกะงวดนึงหันเพิ่นบอก บ่เข้า
ครับ
รุดไป
รุดครับ <laughs> น้อยเดียว
<laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าความฝันน้าหม่ำก็ยังถือว่าเขา
ครับ
ว่าเพิ่นกะสิว่าเป็นของตัวเลขเพิ่นก็แม่นเด้ เพราะว่าเพิ่นให้เงินเด้เพิ่นให้เงินก็ไปซื้อน้าหม่ำก็ไปหารอซื้อของนั้นมากินก็เป็นกระเสื่อมต่อกันเนาะ
แม่น ครับ ครับ
<laughs> เอางวดนี้ฝันว่าจังไดน้าหม่ำงวดนี้
วันนี้ว่าเคยฝันเห็น พระหลวงพ่อเพิ่นบวชอยู่วัดป่าครับกับหลวงปู่เดือม เพื่ออาจารย์สง่าครับ
ซื้ออาจารย์สง่า
ครับฝันเห็นเพิ่นไปขึ้นวัดผู้อยู่ศรีเมืองใหม่ครับกับผม
โอ้
ว่าเอาว่าสร้างเกี่ยวพันกับเพิ่นนู่ครับ เพิ่น พาผมขึ้นไปวัดศรีเมืองใหม่วัดผู้พระอาจารย์เอกครับ
วัดถ้ำนี่หยังเกาะ
วัดธรรมผู้พระเจ้าครับ
วัดถ้ำภูพระเจ้าพอเที่ยงก็จำบ่ค่อยแม่นเนอกขึ้นไปสองข้างเอง
ครับ
เพิ่นพากันขึ้นพาน้าหม่ำขึ้นไปหัน
ครับ
อาจารย์สง่า
ครับ
อาจารย์สง่าหูจักอายุเพิ่นบ่
เพิ่นก็สิประมาณนี้แหละครับ บ่หกขึ้นก็อยู่ในเกณฑ์นี้แหละครับ
ประมาณ6ขึ้นนี่
ครับ
แต่ว่าก็บ่แน่นอนเนาะ
ครับ
เราฝันว่าจังไดอีกบัดนี้
เพิ่นว่าสิพาผม ไปเลาะผู้
ไปเลาะผู้
ครับเอาผมเลยแปลกอยู่เอา เพิ่นจกยาสูบไม่ผมสูบม้วนหนึ่ง ผมว่าเอาอาจารย์บ่เคยสูบยาคือมียาสูบ
โอ้อาจารย์สง่านี่เพิ่นจะบ่เป็นคนที่บ่สูบยา
ครับเพิ่นอยู่ในศีลวัดป่าครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ยังว่าผมเอาอาจารย์ก็สูบยาเอาไปสูบเพิ่นจกยาสูบให้ผม ม้วนหนึ่งยากองทิพย์ครับ
เอาให้น้าหม่ำแต่ว่าเพิ่นบ่ได้สูบ
ครับ เพิ่นบ่ได้สูบ
แต่ให้น้าหม่ำสูบม้วนหนึง
ครับ
หวายมันก็มีหนึ่งอะเนาะเลข
ครับ สูบแล้วเพิ่นว่าสิพาขามจากอันนั้นผู้นี่ไปผู้นั่นเพิ่นว่า
โอ้ยไฟฟ้ายางขามผู้
ครับ
สิไปหยังก็บ่ฮู้
บ่ฮู้ครับ
<laughs> สิว่าธุดงค์ก็บ่แม่น
บ่ครับ
สิว่าไปบิณฑบาตก็บ่ใช่แต่ว่าหันสิพาไปย่างขามผู้ไป
บ่ครับ ครับ จาก หม่องพระอาจารย์เอกสำนักพระ
ทำผู้พระเจ้า
ครับ สิขามไปผู้นั่นเพิ่นว่า จักเพิ่นสิขามไปหยังล่ะไอ้ไปเอาเลขนี่ก็บ่ฮู้
แต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นก็คือเอายาสูบให้น้ำมันม้วนหนึ่ง
แม่นครับ
ทั้งที่เพิ่นบ่แม่นคนสูบยา
แม่นครับ
แล้วเป็นจังไดอีกบัดนี้
แต่ที่เป็นเลขก็จังไงล่ะครับ78หรือ89ครับหรือ9เท
18
18ครับ
พ
พระ
ระคือ 8แม่น
8 เด็กยาสูบครับ
เพิ่นเอายาสูบให้ม้วนหนึ่งก็คือ 1ก็เป็น18
1 18
ก็ส่วนตัวอายุน้ำมันนี่หลายปานใด
53ครับ54ครับ
53บ่ได้เต็ม54บ่
ยัง
อ๋อ53อย่าง54ครับผมท่านผู้ชม
ครับ
มันก็น่าจะเป็นยาสูบม้วนหนึ่งก็น่าจะเป็น1ครับเป็นพระเป็นคนเอาให้ ก็ต้องเป็น8เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะเราก็เอาให้น้ำมันมันก็ต้องเป็นอายุน้ำมัน
ครับ
เอา ลองพิจารณาเบิ่งแต่ว่างวดนี้ปู่จ้อยพระในมาบ่ปู่จ้อย
ยังอยู่ครับ
บ่ได้เข้ามาได้แม่นบ่
ท่านเห็นแต่นี่แหละอาจารย์สง่าครับ
โอ้ได้กินกล้วยได้ผ้าเจ็ดสีได้นอนเสืออยู่เนาะ
ครับ ครับ มันไกลมือว่าจักไกลมือครับ
บ่ได้ มือบ่ทันได้ใกล้มือว่าบ่ได้บ่มา
ครับ ไกลมือเพิ่นมาย่ำทีเดียวเลยครับเห็นบอกเพิ่นมาเขียนเลขให้นะ
เพิ่นมาย้ำเทื่อเดียวเลย
ครับ
เอาครับลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม ตามพอเที่ยงว่าเนาะ ก็น้ำมันก็ต้องแปลเป็นหนึ่งอยู่ดียาสูบม้วนหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็เป็น1881เพราะอันพระอาจารย์เพิ่นก็บ่ฮู้จักอายุเพิ่นก็ต้องเอาเป็นน้ำพระน้ำพระกับน้ำ8ครับผม กัน1881บัดนี้อายุน้ำมันกับ53อย่าง54เพราะเพิ่นเอาให้น้ำมัน บ่ออกอายุน้ำมันก็ต้องออกตัวเลขที่เพิ่นสื่อสารออกมาล่ะ พอเที่ยงว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าท่านผู้ชมจะคิดเห็นแตกต่างกับพอเที่ยงกับบ่ว่ากันครับท่านผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมาใต้คอมเมนต์ได้เนาะครับผมเนาะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพื่อบอก กล่าวคนอื่นนำว่าเฮาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นเลขตัวใดชุดใดคิดคือกันกับพอเที่ยงบ่หรือคิดแตกต่างจากพอเที่ยงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเนาะครับผมเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับสมองขอบคุณหลายๆครับที่แบ่งปันความฝันดีๆตัวนี้ได้ไปแบ่งปันให้พี่น้องเดี๋ยวเฮา
ครับ
ต้องไปนำมาตามอีกโค้งสุดท้ายเนาะครับผมเนาะเพื่อว่าปู่จอยเพิ่นเข้ามาจะมาบอกเน้นๆย้ำตัวเก่าหรือว่าเป็นตัวใหม่เดี๋ยวถ้าฟังก็จะมาอีกครั้งหนึ่งใกล้ๆหวยออกครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของน้าหม่ำเนาะครับผมเนาะฝัน ว่าเดินทางคล้ายๆว่าอยู่ทั้งเขานี่แหละครับท่านผู้ชมอยู่ทั้งวัดถ้ำภูพระเจ้า มีพระอาจารย์องค์หนึ่งจะพาเดินข้ามเขาไปว่าสันจักสิไปหยังกะบ่ฮู้แต่ว่ากลางทางพระอาจารย์รูปนั้น ได้ยาสูบให้น้ำหม่ำม้วนหนึ่งโดยตัวของพระอาจารย์เองเพิ่นก็บ่ได้สูบยาอยู่แล้วแต่เป็นหยังแปลกที่เพิ่นเอายาสูบให้น้ำหม่ำม้วนหนึ่ง น้ำหม่ำก็ได้ตีให้เป็น1ว่าซั่นพระก็คือน้ำ8ได้ตีให้8118ส่วนอายุน้ำหม่ำก็53 54 ปีเด้อครับท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเอาเองเนาะครับผมเนาะสมุดปากกามาจดไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้เบิ้งครับผมใกล้มือมันสิลืมเนาะครับผมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคมาในตึกตรงๆจังๆกันทุกผู้ทุกคน สุดท้ายนี่พระเทืองมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์โชคลาภท่านใดที่ขายของบ่ค่อยได้ค่อยดับค่อยดีไปลองไปบูชามาเบิ่งครับผมจะขายของดีขึ้นดีเป็นหลายเท่าโต ถ้าท่านใดอยากได้มาบูชากลับไปฟัง จากปากปูใดพร้อมๆกันกับพระเทืองเลยครับผม กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมีอยู่กินสว่างด้วยกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา